ระวังผู้ซื้อกับผู้ขายครับ ครับกติกายังคือเก่านะครับพี่น้องขามฟังครับ จะลงไปกวนเพิ่นผู้คนดูแพ้นะครับ จะลงไปหาเป็นหลายครับ ครับเขายังว่าท่านเด็ดปล่อยนะครับน้องก็ท่านเด็ดปล่อยครับ ให้พี่น้องมันซื้อเอาปลา จนพอใจทุกคนหมดแล้วครับจ้างสิเปิดให้พี่น้องได้ลงไปนะครับ ทีมงานก็ยังยังตรวจบัตรคือเก่านะครับบางเทื่ออาจจะไม่ได้แสดงตัว แต่ว่าให้พี่น้องรู้จักเอาครับผู้มีบัตรบ่ต้องลงไปนะครับ
ข้างหน้าได้เดี๋ยวจะมึงข้างหลังมันเกิน
ทั้งพูด
ข้างหน้า ยังว่าข้างหลังมันเกินมันสิได้แปดกิโลข้างหลังน่ะ
สามโล
ร้อยแปดสิบเนี่ย ฮะสามกิโลร้อยแปดสิบโลละหกสิบ
โล
โล
เปิดแปดสิบเราคือเปิดหกสิบบาท ปลาจีนสี่โลร้อยบาทนี่ เอา มันเปิดใส่กันคือกันขายราคาเดียวกันตัว
เอาย่ายเอาขึ้นมาตัวใหญ่จะขึ้นมา
ค่ะมันจะมาเหม็นสาบ
นี่มาดู
ได้เอาน้ำสามสิบบาท
สามสิบบาท
เอาหมด เอาหมด
สามเอาหมดใส่คนรถ อยู่น้ำกอง
ปลานิ้นนะครับปลานิ้นน้องนี่มันกันได้ได้ลงเอาได้นะครับพี่น้องผู้
ไปนี่
อยู่ตรงเพีย ถึงแหไหนเกี้ยงๆก็ได้กินนะครับได้มุดแน่เล็กน้อยตัวตมมันดีครับ
ตัวใหญ่คักเนี่ย เป็นตัวละสองลูก
โลเจ็ดตัวนี้โลหก
ตัวนี้ตัวนี้สงสัยมันโลกโลก
อ่า
เอาอยู่ครับกินหาโลลอยก็ได้ครับ ไม่ลงไป สี่โลร้อยพอแล้ว เอาสี่โลร้อยแล้วสี่โลร้อยแล้วมันมันหน่อยๆแล้วเลยขายหาโลร้อย แล้วขายหาโลร้อยได้ไหม หาโลร้อยเฮ็ด อ่า มันไม่ได้ขาย
คุณอยู่ข้างฟังนะครับข้างฟังพี่น้องข้างฟังจะลงไปหาผู้คนอยู่แพ้หลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นกับเป็นพื้นที่ในฐานะเติมนะครับ เอาแพ้แหลกไปอยู่ข้างในหมดนะครับ นี่ครับไอ้คนได้ตอนนี้มันกับเพิ่มเติมเนี่ยครับในรถเอา นะครับ ถึงแผลหน่อยก็จะได้กินครับน้องเนี่ย เพราะว่าผมมันดีนะครับสำหรับปลานิ่น
เนี่ยน่ะ
ครับใช้เวลาเนี่ยครับเข้าปลาเที่ยวออกหมดแล้ว
โอ้ได้แต่ปลาแล้ว
มันก็จะเหลือเป็นปลาทุกไร่นะครับสำหรับปลานิ่นครับ แต่ว่ากติกายังคือเก่านะครับพี่น้องขามฟังกู้มาหลายเลยนะครับฟัง
หน่อยตัวใหญ่นะคะ
คนฟังมาเลยใครว่าเราคุณออกไป บ่มีครับบ่มีครับน้องนี่บ่มีบ่คอยค้ำหรอกครับ
ขายจากในแปดสิบบาท
บ่บ่ ครับบ่มีครับกรรมการมันก็ลงมือด้วยกันครับ
สี่โลร้อย
นะ
ทำไมไม่ขายห้าสิบ สี่โลร้อย รองเท้าย่าจัดการ ก็ขายห้าสิบ
ครับพี่น้องถามฟังนะครับ ยังคือเก่าครับจะลงไปหาเพิ่นนะครับผู้เพิ่นอยู่ในแพ
มันต้องมันมันมันต้องถือกว่าตลาดบ่
นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เสียเงินซื้อบัตรแพงก็เฮาครับ
ตัวนี้โลสามขีด
ครับเห็นใจกันทุกคนแหละครับอยากให้ได้ปลากันทุกคนครับ
โลละหกสิบ
อย่าไปอย่าไป
เอาน้ำ
น้อยกับสีร้อนน้อยราคาร่วมกัน
ผู้อยู่แพ้ก็จะนั่งอยู่ทั้งอยู่ทั้งแพ้หลายเด้อหัวเปียกเลยเด้อ ปานนี้มันอยากเอายากแน่เด้อปานนี้น้องเนี่ย
น้อยกับสีร้อนแล้ว
เด็กกี้นั่นโลละเจ็ดสิบขายโลละหก
นะ เวลาต้นไหนยังยกยกมือจะได้ก็ได้ยัง
หกสิบ
โอ้
โลกลัว โลเจ็ด
อืมขึ้นมาอีกแล้ว
ปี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  มันมันมัน ใครจะยังละบาท
อืมอยู่กระสอบให้แม่ตัวใหญ่
เราเจ้าของหนองเราก็เลยแต่ปนี้
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ไหว
เป็นหยัง มันเมื่อย เออคุณพ่อไปอาบน้ำนะลูก ไปอาบน้ำเอาสบู่ไปถูด้วย มันคัน
ไปไปอาบน้ำไหมพุทธ